ผลการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลคอกช้างอำเภอ Sakhrai จังหวัดหนองคาย ด้านการบริหารจัดการกองทุน มีสถานที่ดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนเป็นสัดส่วนสะอาดเรียบร้อยตามหลัก 5 ส ที่ทำการคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลคอกช้าง ปัจจุบันตั้งอยู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลคอกช้าง หมู่ที่ 8 ตำบลคอกช้าง อำเภอ Sakhrai จังหวัดหนองคาย มีฐานข้อมูลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ประกอบด้วย 1. คำสั่งแต่งตั้งอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน 2. แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล 3. ทะเบียนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีรายหมู่บ้าน 4. ทะเบียนลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการทำแฟ้มสมาชิกกองทุน แฟ้มลูกหนี้กองทุน บันทึกการประชุม สำเนาโครงการที่เสนอผ่านการเห็นชอบของคณะทำงานขับเคลื่อนตำบล ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล มีการบริหารจัดการหนี้ได้ร้อยละ 7.69 การรับสมัครสมาชิกกองทุน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำหมู่บ้าน ผ่านไลน์ตำบล และการประชาสัมพันธ์ผ่านหัวหน้าส่วนราชการ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่ประชุมประจำเดือนทุกเดือน ด้านการส่งเสริม สนับสนุน เสริมสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบล ให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปได้แก่ การแปรรูปผ้าขาวม้า การทำเบาะรองนั่ง การจักสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการส่งเสริมสมาชิกให้ประกอบอาชีพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. ด้านการลดรายจ่าย ส่งเสริมให้คณะทำงานขับเคลื่อนและสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทุกครัวเรือน เข้าร่วมกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง รณรงค์ให้สมาชิกกองทุนและคนในครอบครัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและไม่เล่นการพนัน 2. ด้านการเพิ่มรายได้ ส่งเสริมให้สมาชิกทำอาชีพเสริมจากอาชีพหลักเพื่อหารายได้เพิ่ม 3. ด้านการประหยัด รณรงค์ให้สมาชิกกองทุนมีการฝากเงินในธนาคาร กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในหมู่บ้านของตนเอง รณรงค์ให้สตรีเป็นแกนนำในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้น และส่งเสริมให้มีการออมโดยการถือหุ้น เพื่อส่งเสริมและจัดหาวัตถุดิบในการประกอบอาชีพเสริม 4. ด้านการเรียนรู้ ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพในชุมชนเป็นศูนย์เรียนรู้ในการประกอบอาชีพ เช่น การทอผ้า การแปรรูปอาหาร การทำปุ๋ยอินทรีย์ การประกอบอาชีพที่ชำนาญ การแก้ไขปัญหาร่วมกันในการประกอบอาชีพหลักอาชีพเสริม เป็นแกนนำในการจัดตั้งศูนย์ปันสุข เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารของตำบล ประสานสมาชิกสตรีเข้าเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาของตำบลคอกช้าง 5. ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รณรงค์ให้มีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ กิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป้าหมาย1หมู่บ้าน1เส้นทาง รณรงค์ให้สตรีมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน รักษาความสะอาดในหมู่บ้านและชุมชน 6. ด้านการเอื้ออารีต่อกัน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสร้างความรักความสามัคคี เพื่อพัฒนาต่อยอดโครงการตามปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกิจกรรมต่างๆ ในงานบุญประเพณีของหมู่บ้านเป็นประจำ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิก เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพการทำไข่เค็ม การแปรรูปน้ำปลาร้า การแปรรูปผ้าขาวม้า มีการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี ส่งเสริมการออกกำลังกายของสมาชิกสตรี และองค์กรสตรีมีการสวมใส่ผ้าไทย ส่งเสริมให้ความรู้การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการประชาสัมพันธ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ในเขตพื้นที่ตำบล ผ่านช่องทางต่างๆ ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบเช่น ช่องทางไลน์ของสตรีอำเภอ ไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน และ Facebook ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล การประชุมกลุ่มต่างๆ นำผู้สนใจไปศึกษาดูงาน หรือดูผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มด้วยตนเอง
ก็ทุกวันนี้ที่เราทำหน้าที่ เราก็ส่วนมากถ้าเป็นตามหมู่บ้านเราก็จะเป็นตัวหลัก ก่อนที่จะถึงอำเภอก็คือสแกน สมาชิกที่กู้ ที่ต้องการกู้ยืม เราก็เริ่มต้นก็พิจารณาจากตัวสมาชิกก่อน แล้วก็ดูว่าโครงการเขาที่นำมาเสนอ เป็นโครงการแบบไหน เหมาะสมกับเงินที่เขาขอกู้ไหม ค่ะ
วิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเขตตำบล ให้มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน การชำระเงินคืนสามารถดำเนินการชำระเงินคืนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันธนาคาร ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โดยใช้ใบแจ้งยอดชำระเงิน จากสำนักงานเลขานุการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และนำผลการชำระเงินคืน แจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Sakhrai ดำเนินโครงการไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความกรณีลูกหนี้ผิดนัดชำระเช่น เยี่ยมบ้าน โดยนำฐานข้อมูลไปแจ้งลูกหนี้ ปรึกษาหารือการผ่อนชำระ การให้ความรู้มาตรการการลดเบี้ยผิดนัด เบี้ยปรับ การปิดโครงการ และนำปัญหาเสนอต่อสำนักงานเลขานุการ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลคอกช้าง อำเภอ Sakhrai จังหวัดหนองคาย มีการบริหารจัดการกองทุนได้เป็นอย่างดี และเหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กองทุนอื่นได้